ทนนอนในน้ำขัง ลากแตะของานจากเสี่ยตาบ้านหลังเก่าน้องสไปร์ ศุกลวัฒน์อายุ สิบหก ปีหาเลี้ยงครอบครัวไม่ต้องขายข้าวโพดคั่วงานวัด เพลงเดียวเปลี่ยนชีวิตทำให้จากเด็ก สิบหก ที่ไม่มีแม้แต่เตียงนอนดีได้นอน กลายเป็นศิลปินที่โด่งดังที่สุดในยุคนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กน้อย ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆสำหรับน้องสไปร์ผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หลังจากที่เพลงทนที่ร่วมร้องกับพี่ชายคนสนิทอย่างกายจีจีทะยานไปติดชาร์ตบิลบอร์ดโกลบอลอันดับที่ แปดสิบเก้า จากบรรดาเพลงฮิตทั่วโลก ซึ่งอย่างที่ทราบกันมาแล้วบ้างว่า ชีวิตของน้องสไปร์ก่อนหน้านี้เรียกว่าลำบากมากๆ โดยช่วงที่คุณแม่ของน้องสไปร์ยังไม่ได้ไปทำงานประจำที่โรงพยาบาล น้องสไปร์ก็จะคอยไปขายข้าวโพดคั่วตามงานวัด เพื่อหาเงินมาช่วยครอบครัว ก่อนหน้านี้น้องสไปร์และครอบครัวอาศัยอยู่ที่บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งบ้านหลังดังกล่าว จะมีน้ำทะลักเข้ามาในตัวบ้านอยู่ตลอดเวลาหากวันไหนมีฝนตกหนัก เนื่องจากบ้านเป็นพื้นต่ำ ปกติเวลานอนน้องสไปร์จะนอนที่พื้นข้างล่างกับคุณพ่อ และให้คุณแม่กับน้องนอนบนที่นอน บางคืนนอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็เปียก บ้านก็เต็มไปด้วยน้ำแล้ว ซึ่งครั้งหนึ่งน้องสไปร์เองก็เคยโดนตะขาบตัวใหญ่เข้าที่คอมาแล้ว ซึ่งกรณีน้ำทะลักเข้าบ้านก็ยังมีอยู่บ้างหากวันไหนฝนตกลงมาหนักมากๆ โดยคุณปู่ก็ได้มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นในการทำพื้นให้สูงขึ้น ทางนี้เป้าหมายสำคัญของการทุ่มเททำงานของน้องสไปร์คือ หวังอยากดูแลครอบครัวและเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ให้ทุกคนได้อยู่ ซึ่งตอนนี้เขาได้ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดสไปร์ได้เผยภาพบ้านเก่าของตัวเองและบ้านหลังใหม่ใน เฟซบุ๊ก พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่กับบ้านหลังใหม่ และในอินสตาแกรมของสไปร์ก็ได้มีการเผยภาพตัวเองขณะอยู่บนบ้านหลังใหม่ด้วย ไม่นานหลังจากที่สไปร์ได้ลงภาพบ้านก็มีหลายคนเข้ามาร่วมยินดีเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กหนุ่มที่ทั้งเก่งและกตัญญูมากๆ เพราะก่อนที่เขาจะได้เข้ามาประกวดรายการแข่งขันแรปเปอร์นั้น น้องสไปร์เองเคยลากรองเท้าแตะเข้าสตูเวิร์กพอยต์เพื่อไปแสดงความสามารถในรายการดัง จนได้รับรางวัลมาเป็นที่นอนใหม่หลังจากที่น้องสไปร์ได้เล่าว่าต้องนอนจมน้ำขังมาหลายต่อหลายครั้ง เรียกว่าเป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูมากๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมน้องสไปร์ถึงได้ประสบความสำเร็จไวขนาดนี้ เพราะความดีที่น้องทำนี่เองค่ะ